ครับ ตอนนี้มีแขกนักแข่งรถชื่ออะไรนะครับ
หาว่าดูโอ้
คนนี้จะแข่งรถแข่งเป็นอาชีพครับ จะมาตัดผมทรงซอยดูผมยังไม่ตัดครับ ผมจะให้ดูรอบหัวเลย นี่ด้านหลัง เขาจะซอยเป็นมันเร็ด แต่วิธีซอยของช่างอ้อนนี่ไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวทำให้ดู วิธีซอยของช่างอ้อนใช้เบอร์สี่ เบอร์สี่อยู่ตรงนี้ ใช้เบอร์สี่นะครับ ชาวเน็ตที่ถามมาว่าผมยาวแบบนี้จะตัดยังไง เขาจะซอย เราใช้เบอร์สี่สวมเข้าไปเลยนะครับนี่ พอสวมเบอร์สี่เข้าไปแล้วก็มาเปิดไฟ ไฟไม่ติด นี่ นี่ แล้วก็เอาหวีดำ เอาหวี หวีอย่างนี้
ครึ่งหนึ่งมันหัวนะ
หวีให้ หวีให้มันเป็นทรงเข้าทรงอย่างนี้ แล้วให้ดูหน้าชัดๆเลยนะครับ นี่ เอาทั้งข้างก่อน ให้ดูหน้าก่อนว่าเป็นนักแข่งรถ นักแข่งรถมือหนึ่งของตำบลดงใหญ่ มีอยู่คนเดียวนี่เลยครับ มีรถแข่งเป็นส่วนตัวของเขาเอง เขาจะรับแข่งทั่วทุกสนาม แต่ชนะแพ้ไม่เกี่ยวขอให้ได้ลงแข่ง ครับ นี่ตัดแบบนี้ซอยซอยเสาะหูนิดๆ โดยใช้เบอร์สี่เป็นตัวตัดอย่างนี้ แล้วเราก็เอาเบอร์สี่นี้สวนขึ้น สวนขึ้นอย่างนี้ อืม อืม คำว่าซอยนี่มันจะอยู่เหนือริมใบหูนี่เส้นหนึ่ง หรือครึ่งเส้น ด้านหน้าอยู่ประมาณใต้คิ้ว ข้างซ้ายนี่อยู่ใต้หางตา ข้างขวานี่ ทีนี้ดูข้างหลังครับ ใช้เบอร์สี่สวนลงอย่างนี้นี่ ดูให้ชัดเลยนะครับ อืม ใช้เบอร์สี่สวนลง แยกออกมาสองข้างให้มันทุยๆนิดๆ อย่างนี้ สวนลงอย่างนี้ ส่วนนี้ก็สวนขึ้นเพราะไม่ต้องเอาออกมากเนาะครับเนาะข้างหลังนี่เนาะจะเอาประมาณปานกลาง
ปานกลาง
เอาปานกลางดูนะครับ คำว่าเอาปานกลางเราก็คว่ำ คว่ำปัตเตอร์เลียนลงแล้วก็ดึง ให้อยู่กึ่งกลางใบหู ให้ดูชัดๆเลย นี่ปานกลางมันจะเป็นอย่างนี้สวย ให้ดูด้านหลังก่อน เอฟ ซี ถามมาว่าให้อยู่ข้างหลังบ้างก็อ้อนวะ ให้เห็นแต่ข้างหน้ามันไม่ค่อยดี อยากถูวิธีซอยข้างหลังแบบของช่างอ้อนบ้างวะ ซอยอย่างนี้เป็นแล้วเนี่ยเป็นแล้ว ด้านหน้าหางตา ใต้คิ้ว แล้วก็สวนขึ้นด้านหลังใบหูนี่หนึ่งฟันปัตเตอร์เลียนอย่างนี้ ด้านข้างนี่ก็เอาหางคิ้วใต้ตา สวยขึ้นนิดนึง อืม อืมนี่หวีลงแล้วก็เฉียงหวีสี่สิบห้าองศา เอาปัตเตอร์เลียนสวนกับหวี ให้เสยกับเส้นผมที่ หวีลงมา ทีนี้เราก็เซาะหูอย่างนี้เขาเรียกว่าซอยเอาเอาหวีสร้างแบบมา หวีสร้างแบบมาเซาะอย่างนี้ อืมบางคนก็ใช้กรรไกร แต่ช่างอ้อนชอบใช้ปัตเตอร์เลียน มันทำได้ง่ายได้เร็วได้เสมอกว่า เนี่ยมาดูด้านข้างนะครับทีนี้ ปึ๊บหางตา อย่างนี้ หมายฟันหวีสามสิบสี่สิบห้าฟันหวีสามสิบห้าเฉียงหวีสี่สิบห้า จำแค่นี้ก็ตัดได้แล้ว ชาวเน็ตเขาชอบชอบดูช่างอ้อนช่างอ้อนทำง่ายทำสะดวกทำไม่ต้องฉีดน้ำ ชาวเน็ตเขาโยช่างอ้อนให้ลดเขาหลอกให้ช่างอ้อนทำให้ดู ช่างอ้อนกับบ้าเสินขืนซะด้วยนะเนาะ ชอบทำให้เขาดู ไม่ได้ว่าใครแล้วครับช่างอ้อนหน้าใสดีหน้าใสไปเมนเนาะ <laughs> คนคนตัดพอใจ <laughs> หน้าหน้าใสจริงๆเนาะช่างอ้อนเนาะหน้าใสหน้าหล่อหน้าใสไปเมนเนาะ นี่ดูนะครับ ใต้คิ้ว นี่ครับมันจะดีดขึ้นไปพอดีเลย ดึงลงมานิดนึง โคนเสาะหูนิดนึง อืม ด้านหลังก็ หนึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียน เฉียงเฉียงดูอย่างนี้ ตะแคงข้างนิดนึงนี่ เอาไว้จอนอย่างนี้ถ้าเขาไม่เอาไว้จอนแล้วก็กระกราดออกนิดนึง เบาๆพอเป็นนวลๆอย่างนี้เขาเรียกว่าทรงซอย นี่ ทีนี้ดูข้างหน้าชัดๆเดี๋ยวผมทำให้ดู ว่า หวีผมลงมาให้หมดเลยแล้วก็เอาใต้คิ้วเนี่ยสักหวีลง ตัดให้อยู่มันใต้คิ้ว ให้ฟันหวีอยู่กึ่งกลางจมูกแล้วก็เฉียงหวีสิสามสิบห้าองศามันจะอยู่ประมาณใต้คิ้วพอดี โดยไม่ต้องใช้กรรไกรซอย ใช้ปัตเตอร์เลียน นั่นเห็นไหมครับดูนะ โอ้เปี้ยเลย ดูด้านหลังนิดนึง
ไม่เอารากไทรนะครับ
ไม่เอารากไทรเขาเดี๋ยวทำให้ ถ้าไม่เอารากไทรแล้วก็ทำอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บ สวยฟันหวีขึ้น แล้วก็กึบขอบ
เอาเอาเป็นเหลี่ยมเลยเลย
ครับผม
ข้างหลังก็เอาตรงเลย
ครับ
ไม่เอาโค้งเอาตรง
อืม อืม สาธิตให้เขาดูนิดนึงวิธีตัดข้างหลัง เขาไม่เอาโค้งเราเอาตรงก็คืออย่างนี้นะวางหวีปุ๊บ ปัตเตอร์เลียนกึบลงเลย ทรงซอยมันจะเป็นอย่างนี้นะไม่เอาโค้งเอาตรง แล้วก็กึบอย่างนี้ มันจะมันก็จะเป็นตรงแล้วนะ ยังดูทางนี้ นิดนึง ทีนี้ก็ตัดออก วิธีวัดให้ตรงก็ทำงี้ ดูเล็งหูของนี้ของนี้ ให้เท่ากัน จะสวยมากเลย แล้วก็เล็งให้ได้ฉากอย่างนี้ แล้วก็ดูข้างซ้ายข้างขวา ดูอย่างนี้ ฝั่งนี้อึ๊บยกขึ้นนิดนึง ฝั่งขวาอีกนิดนึง ด้านบนยาวสามนิ้วถึงสี่นิ้วครึ่ง จับดูอย่างนี้วิธีวัด ปึ๊บ ถ้าครึ่งหวีนี่สามนิ้วถ้ามันเลยหวีนี่ตัดเลยครึ่งหวีไปแล้วตัดออกวิธีตัดก็ทำอย่างนี้ ยกหวีขึ้น เก้าสิบองศาส่วนที่เลยตัดออก ยกหวีขึ้นเก้าสิบองศาส่วนที่เลยตัดออกเพราะเรามี guideline แล้วนี่ จับ guideline แล้ว ให้ดูชัดๆ เราคำนวณข้างบนให้ได้สามนิ้วครึ่งสี่นิ้วสามนิ้วสี่นิ้วมันจะพอดี โดยใช้หลักคณิตศาสตร์คือตรรกศาสตร์กะเอาว่าประมาณ ถ้าเราไม่ใช้ตัวนั้นมากะเราก็จะผิดพลาด ตรรกศาสตร์คือความสมเหตุสมผล ถ้าไปเอาแคนคูลัสก็
เอาเอา เอา เอาความสมดุลหน่อย
เอาความสมดุล คือถ้าเราเอาแคนคูลัสมันก็หนักเกินไป
อ้าว
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวสรุปให้ดูอีกครั้ง